สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Hypersport GT ครับ เป็นเซิร์ฟแนว FiveM นะครับ แล้วก็เป็นแนวสายซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟมีรถฟรีมาให้ครับถึง 40 คันนะครับ แค่เราทำกิจกรรมภายในเซิร์ฟในคลิปนี้จะพาไปทำกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ แค่เข้าไปกรอก whitelist เท่านั้นนะครับ เล่นฟรีนะสำหรับเซิร์ฟนี้ IP แล้วก็ Discord อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันนะครับ ว่ามีรถคันไหนที่เรา craft ฟรีได้บ้างนะครับ บอกได้เลยว่า 40 กว่าคันนะครับ ทุกคนนะนี่แล้วก็ในเซิร์ฟนะครับใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะครับ ก็มีธีมฮาโลวีนให้ด้วยนะครับ ทุกคนนะ ถ้ายิ่งดึกยิ่งสวยนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ นี่แสงไฟวิบวับเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วก็ถ้าเราจะดูนะครับวิ่งมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมา craft รถฟรีนั่นเองครับ ก็หาของไม่ยากนะ มันก็จะบอกนะว่าต้องการอะไรบ้างนะครับ นี่เหรียญล่าผี เหรียญตกปลาแล้วก็ EXP นะครับทุกคนนะ EXP ก็ได้จากงานทั่วไปนะง่ายๆนะก็คืองานฟาร์มรอบเมืองนะทุกคนนะนี่มีรถ fast ด้วยนะครับ มี3โหมดนะแลกจากเหรียญ FK ก็ได้นะครับ นี่ไอ้พวกเหรียญกลมๆ876 พวกนั้นน่ะก็คือได้จากการตกปลาหรือว่าล่าผีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปหากันนะครับ ไม่ยากนะ นี่เห็นป่ะรถ fast มาหมดเลยนะครับ ทุกคนนะโคตรเฟี้ยว นี่ แล้วก็ตอนที่เรา craft น่ะได้แบบ 100% เลยนะครับ ทุกคนนะได้ 100% เลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้รถสวยๆเท่ๆไปขับนะครับ บอกเลยว่าลองเข้ามาเล่นดูได้เลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีรถ craft เครื่องยนต์ด้วยนะครับ นี่มีแต่ของแรงนะนี่ craft ได้หลายแบบนะครับ จะมีทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแล้วก็เบรกนะครับ ทุกคนนะนี่อันนี้ไม่ใช่หอยแครงนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่หอยนะครับทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับ นี่มาหมดเลยนะครับไอ้ยี่ห้อดังๆเนี่ยนี่เราก็สามารถ craft ได้หมดเลยนะครับสำหรับสายฟรีน่าจะถูกใจเซิร์ฟนี้นะครับ เน้นเล่นฟรีนะเซิร์ฟนี้ แล้วก็จะมีกาชาต่างๆด้วยนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนสอนเติมด้วยนะครับ ช่วงหลังของคลิปเนาะเพราะว่าผมโชคดีได้ของ rare ด้วยนะครับนี่ถ้าใครอยากดูก็อยู่ท้ายๆคลิปนะไอ้พวกเปิดกาชาเนี่ยโอเคครับทุกคนนี่รถคันนี้ก็มีนะเมื่อกี้แวบๆใช่ไหมสวยจัดเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปหาของต่างๆนะเพราะว่ามันหาง่ายมากนะก็แค่ทำงานทั่วไปนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์เมืองนิดนึงก่อนละกันนะครับ นี่จุดแรกก็เป็น B Quick นะครับทุกคนนะนี่ขายน้ำมันเครื่องครับ <laughs> โคตรเฟี้ยว น้ำมันเครื่องนี่ ในเซิร์ฟนี้ก็ตรงตัวเลยนะก็คือน้ำมันเครื่องจริงๆนะครับก็คือถ้าเราซื้อตัวที่มันถูกกับรถเราน่ะมันก็จะทำให้รถของเราแรงขึ้นนั่นเองเนาะในแต่ละรุ่นนั่นเองครับทุกคนนะนี่ก็จะประมาณนั้นนะเราต้องแต่งให้ตรงกับรุ่นของเราด้วยนะครับและถ้ามันมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นใช่ป่ะเราจะรู้ได้ไงว่ามันเข้ากับรถของเรานะครับใน Discord ของแอดมินนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับใน Discord นั้นก็มีชาร์ตให้ดูด้วยนะครับมีตารางให้ดูเลยนะว่ารถคันไหนควรแต่งแบบไหนควรใส่ยางแบบไหนนะครับทุกคนนะก็ไปอ่านรายละเอียดได้นะครับนี่ยางมาหมดเลยนะนี่มิชลินครับทุกคนนี่มีโยโกฮาม่าด้วย กุดเยียร์มาหมดนะครับยี่ห้อดังๆเนี่ย <laughs> โคตรเฟี้ยวเลยว่ะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวพามาแต่งรถกันอีกนิดนึง เพราะว่า ไอ้หาเหรียญนะมันง่ายจริงๆนะทุกคนเลยก็เข้ามาทุกคนน่าจะเข้าใจนะแค่ไปทำงานขาวทั่วไปนี่แหละนะเดี๋ยวพาไปชมเมืองกันหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแต่งรถนะครับในเซิร์ฟนี้แต่งรถได้เองเลยไม่ต้องรอช่างนะครับทุกคนนะก็คืออิสระกับผู้เล่นนะครับนี่แต่งยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะ นี่ครับทุกคนแค่เปลี่ยนสีก็เท่แล้วนะครับแต่ก็แต่งได้หมดนะทั้งล้อทั้งอะไรต่างๆนะครับนี่มันเยอะมากนะอันนี้เป็นรถซูเปอร์นะครับนี่เดี๋ยวผมก็แต่งมาสักพักหนึ่งนะครับก็ได้ประมาณนี้นะ <laughs> เฮ้ยก็ได้นะทุกคนมีสติกเกอร์ด้วยนะมีหลายแบบนะสติกเกอร์เนี่ยแล้วก็รถนี่มันโคตรแรงบอกตรงๆนะทุกคนนะนี่อันนี้ก็คือรถที่เรายังไม่ได้ไปจูนนะครับ มันก็จะประมาณนะแต่เสียงมันดีมากนะผมชอบมากเลยนะครับนี่แล้วก็ ในเซิร์ฟนี้มันเป็นสายซิ่งใช่ปะก็คือเราสามารถที่จะแข่งกันได้แบบนี้เลยนะครับก็คือมีโค้ดตัวนับแบบนี้นะเราสามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับนี่สังเกตดู เพื่อนคนนั้นนะเขาขับเร็วๆนะก็คือเขาไปจูนเครื่องมาแล้วนะครับนี่ขนาดผมไม่ได้จูนยังขนาดนี้นะครับถ้าจูนจะขนาดไหนทุกคนนี่ไงมันก็จะเป็นเหมือนการแข่งทางตรงนะครับเราสามารถที่จะตั้งขึ้นมาได้นะครับทุกคนนะนี่ ก็จะ รวมกลุ่มกันแล้วก็มาแข่งกันนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับนี่อ่ะนี่ไงเห็นปะเขากำลังจะแข่งกันนะครับ1 2 3ปึ้งเขาให้นี่ก็มันดีนะทุกคนลองมาเล่นกันดูมาทุกคนทีนี้เดี๋ยวพามาหาเหรียญต่างๆนะครับก็กิจกรรมทั่วเมืองทำได้หมดนะทำงานขาวงานดำนะครับทุกคนนะมันก็จะมี EXP หรือว่ามีอะไรสุ่มให้เรานะครับเป็นเกี่ยวกับของคราฟเนาะจุดแรกที่อยากจะแนะนำนะครับมาหาเหรียญเป็นฟาส6นะครับทุกคนนะก็คือการตกปลาเนี่ยครับทุกคนนะนี่ผมก็เช่าเรือหางยาวมานะครับทุกคนนะยาวตรงไหนเนี่ยหางสั้นหรือเปล่าเนี่ย มีเรือซิ่งด้วยครับเซิร์ฟนี้โคตรเฟี้ยวนะ ก็เอามาตกปลานะครับทุกคนนะตกปลาง่ายๆเลยนะตกไปเรื่อยๆครับมันก็จะมีของให้เรานะครับมันก็จะสุ่มนี่ไงผมได้มาแล้วนะครับก็จะเป็นเหรียญ fast 6นะรู้สึกว่าได้ง่ายเหมือนกันนะตกประมาณสัก 2-3 ครั้งก็ได้แล้วนะครับส่วนอันต่อไปครับก็เหมือนกันครับก็เป็นการล่าสัตว์นะครับแล้วก็ล่าไปเรื่อยๆนะถ้าเราล่าได้นะครับเราก็ไปเก็บ ตัวสัตว์เนาะมันก็จะมีทั้งเนื้อมีทั้งอะไรให้เราหรือว่าเหรียญนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มันจะคะเหรียญมาให้เราด้วยนะครับเหรียญ fast ที่ว่านั่นแหละนะครับนี่ก็ลองเล่นดูได้นะแต่ว่าถ้าเป็นการล่าสัตว์ต้องมีปืนด้วยนะทุกคนนะเราก็ไปค้าปืนมาก่อนนะครับกิจกรรมนี้อยู่หลายวันนะครับทุกคนนะไม่ต้องห่วงนะนี่ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูครับมีหลายอย่างให้เล่นนะในเซิร์ฟเนี่ยนี่ไงผมได้มาแล้วนะครับเป็น fast 7นะสำหรับเหรียญนี้ ในการล่าสัตว์นะทุกคน <laughs> อ่ะต่อไปอันนี้ผมว่ามันก็ได้ง่ายอยู่นะแต่ผมกลัวผีนิดนึงนะครับสำหรับการล่าท้าผีนะล่าท้าผีนี่จะได้เหรียญ fast 8มานะครับทุกคนนะนี่ก็แนะนำให้มากับเพื่อนนะจะได้ไม่เหงาเนาะมาคนเดียวมันก็จะหลอนๆหน่อยนะครับนี่เลยแล้วก็แค่วิ่งไป จับตัวผู้หญิงเนาะนี่ที่เป็นมัมมี่อยู่นะครับทุกคนนะในกิจกรรมนี้นะครับมันก็จะสุ่มของมาให้เราเนาะก็จะได้ เหรียญ fast 8มานะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าข้างในมันจะมีผีด้วยนะทุกคนนะถ้าเจอผีนางรำให้วิ่งหนีนะครับเพราะว่ามันจะมาตบเราด้วยนะครับทุกคนนะ ก็มี damage เกิดขึ้นด้วยนะแล้วก็มีเสียงผีด้วยโคตรหลอนเลยนะ นี่ไงผมได้มาแล้วครับเหรียญ fast 8นะครับนี่ก็ลองเล่นดูนะถ้าสมมุติว่าเราเก็บของมาครบแล้วนะผมจะมา craft ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะนี่เลยแล้วก็ มาที่โต๊ะ craft ครับแล้วก็เลือกรถสักคันหนึ่งนะครับนี่มันก็จะบอกด้วยนะว่าต้องการเหรียญอะไรบ้างทุกคนนี่ไงมันก็ต้องการบูปินด้วยนะบูปินก็ไป craft มาเหมือนกันนะครับมันก็จะถามเราว่าต้องการอะไรนะครับนี่ถ้าเรา craft มาแล้วครับเราก็ได้รถคันนั้นไปเลยนะครับทุกคนนะแต่ว่าถ้าใคร craft มาแล้วและยังไม่ได้ครับลองติดต่อแอดมินดูครับมันก็ไม่ยากหรอกนะทุกคนนะนี่ไงเห็นป่ะโคตรสวยครับทุกคนนี่ขับเล่นแบบชิวๆนะครับรถ fast นี่บอกเลยว่ามีหลายคันหลายรูปแบบมากนะครับนี่ผมก็เลือกเป็นคันนี้นะครับสวยดีนะต่อไปสำหรับใครที่อยากสนับสนุนเซิร์ฟนะครับในเซิร์ฟนี้มี Battle Pass ด้วยนะครับแต่ว่ามีทั้งสายฟรีแล้วก็สายพรีเมียมหรือว่า VIP นั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็ขวามือสุดนะครับก็จะมี quest รายวันให้ทำด้วยนะครับนี่อย่างเช่นล่าท้าผี10 ครั้งเล่นครบ1ชั่วโมงขับรถ1ชั่วโมงต่อยตีอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ก็มีหมดเลยนะครับนี่ทั้งต่อยหมัดเปล่าๆ100 ครั้งก็มีเนาะหรือว่าขับรถ2ชั่วโมงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะได้ XP มานะครับ มันก็จะอัพเลเวลเราไปนะครับ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละเลเวลก็จะมีของให้เรานะครับ มีทั้งแฟชั่นของทั่วไปแล้วก็มีรถให้ด้วยนะครับ นี่สำหรับถ้าใครเป็นพรีเมียม VIP นะครับ ก็จะได้ R35 ไปเลยนะ คันใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ถ้าใครอยากซื้อครับก็มาที่โต๊ะสนับสนุนตรงนี้ได้นะครับ ก็ใกล้ๆกับโต๊ะ craft รถแหละนะครับ นี่เลยมีทั้งกาชา buy premium ครับนี่ไงก็มีหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีรถให้ซื้อเลยนะครับ ถ้าใครอยากซื้อเนาะเราต้องไปเติม coin ก่อนนะครับ เติม coin ได้ที่ Discord ใต้คลิปกับแอดมินนะครับทุกคนนะ พอไปเติมแล้วเราจะได้ coin มานะครับ แล้วก็เอามาซื้อรถได้เลยนะครับนี่บัตรการันตีนะ มีรถมินิคันเล็กด้วยนะครับ นี่ส่วนบัตรก็มีทั้งเพิ่ม XP เลยนะทีละ1,000 XP ครับ ก็มีกล่องฟาร์มแล้วก็ buy premium ก็คือซื้อ VP เนาะสำหรับใครที่อยากสนับสนุนเซิร์ฟก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ซื้อที่ Discord เนาะ coin นะครับ นี่เลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะเปิดกาชาในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็แนะนำเปิดทีละ10ลูกนะครับแอดมินว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมเปิดครั้งแรกเลยนะ ก็ได้ตัวเครื่องยนต์มาเลยทุกคนเอ๋ยนี่โคตรเฟี้ยวนะใช่ไหมมันเป็นเครื่องยนต์หรืออะไรสักอย่างนี่นะแอดมินบอกว่าไอ้ของไอ้ม้วนๆเนี่ยเขาบอกว่าราคา 20 ล้านเลยนะครับทุกคนนะเปิดได้เฉยเลยนะผมเปิดได้2อันนะแล้วก็ไอ้กาชานี้นะ ถึงเราจะไม่ได้ของดีนะ แต่ว่าเราอาจ จะได้เงินเยอะก็ได้นะครับก็คือมันเปิดมาสัก10ลูกนะมันได้เงินเป็นล้านแล้วนะครับทุกคนนะนี่ถ้าเราใครที่อยากฟาร์มเงินเร็วๆนะก็มีวิธีนี้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ถ้าซื้อเลยนะครับเราต้องเปิดใช้รถก่อนนะถึงจะเอามาขับได้นะครับตอนแรกก็งงนะเอ้า รถได้มาแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยนะครับหาตั้งนานนะครับที่จริงก็อยู่ตรงนี้นะ <laughs> ก็ต้องมาเบิกรถนั่นเองครับทุกคนนะ นี่เลยครับทุกคนอันนี้เป็นรถมินินะครับเอาไว้ขับเล่นเท่านั้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเอาไป ร่วมกิจกรรมไม่ได้แค่นั้นแหละนะครับทุกคนนะนี่ก็เป็นรถมินิเอาไว้ขับเล่นภายในเมืองนะครับแต่มันขับโคตรเร็วเลยนะทุกคนนะผมชอบดีนะนี่เลยเห็นปะ <laughs> มันขับเร็วกว่ารถคันใหญ่ด้วยซ้ำมั้งเนี่ยผมว่านะมันน่าจะขับได้ประมาณสัก400นะผมว่านะ 400-500 นี่แหละ <laughs> เมื่อกี้ขับมานิดเดียวได้มา300แล้วนะครับนี่รถมินินะสวยดีนะอันนี้ก็คือรถซื้อเลยนะครับทุกคนนะนี่เอาไว้ขับเล่นภายในเมืองนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็เป็นเซิร์ฟ FiveM นะก็ใส่ IP เล่นได้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอ whitelist ด้วยนะครับที่ลิงก์ Discord ใต้คลิปนะครับทุกคนนะก็ฝากเซิร์ฟนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม